สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ถือโอกาส มาพาท่านชม บริเวณรอบๆของวังแก้วพระแม่จามเทวีครับ วังแก้วนี้สร้างมา ประมาณ 7 ปีเลยครับ ก็ ทรุดโทรมเป็นธรรมดานะครับ ครับทางวัดบางพึ่งก็กำลังจะ ซ่อมแซมปรับปรุงให้สวยงาม ยิ่งขึ้นครับ นะครับ ก็ปรับฝ้า เพดานใหม่ครับป้องกันนก อุจจาระหล่นแล้วก็ ติดผ้าม่านในห้องกระจกท่านครับ ผ้าม่านสี ที่ทรง โปรดนะครับ สีม่วงอ่อนนะครับ พระแม่จามเทวีท่านทรงโปรด อยู่สองสีครับ สีม่วงอ่อน สีชมพูครับ ถ้าผู้ใดจะมาขอพรและจะถวายดอกไม้ท่านก็ให้มาเป็นสีชมพูกับสีม่วงนะครับ ท่านทรงโปรดนะครับ และดอก ไม้ประจำพระองค์คือ ดอกชงโคครับ ตอนนี้ยังไม่บานนะครับ นี่ครับ ดอกชงโคครับข้างบนนะครับ สีม่วงอ่อนนะครับ ครับผู้ใดยังไม่ทราบครับว่า ดอกไม้ประจำพระองค์ คือดอกอะไรครับ ดอกชงโคครับ นะครับนี่ครับ ดอกชงโคครับ ก็เลยต้องปลูก ไว้เป็นอนุสรณ์กับท่านนะครับ ดอกที่ท่านโปรดปรานมากนะครับ ครับ นี่ครับ แล้วทำไมต้องปั้นองค์พญานาค ไว้สองตน สององค์ลงบันไดครับ เพราะว่าบริวารของพระแม่จามเทวีที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ มีท่านสีองค์สีแดง แล้วก็องค์สีเขียวครับ ที่เป็นบริวารของท่าน ดูแล และเป็นผู้ที่ คุ้มครองขบวนแพนะครับในการหนุนแพไปจนกระทั่งถึง หริภุญชัยลำพูนนะครับ ครับเรียกให้มาสร้างบารมีร่วมกับพระแม่จามเทวีครับ ครับนี่เหตุที่เราจะต้องสร้างพญานาค สององค์ และสององค์นี้ก็ยังอยู่ที่วัดบางพึ่ง และบริวารเก่าของท่านที่อยู่ ยังติดค้างรอพระแม่เสด็จกลับมา ก็ยังอยู่ที่นี่อยู่ พอเราสร้างสะพานข้ามสามโลกเสร็จ ทุกดวงจิตก็ที่ติดค้างก็จะหลุดพ้นนะครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งว่า ทำไมพระแม่จึงจะต้อง มีความประสงค์ให้เราสร้างสะพานข้ามสามโลก เพราะลูกหลาน ที่ยังมีชีวิตอยู่กับลูกหลานบริวารที่ ได้ติดค้างอยู่ในสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ ณสถานที่แห่งนี้จึงศักดิ์สิทธิ์นะครับ ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ศูนย์รวมของ เหล่าดวงจิตบริวารของแม่ นะครับ แล้วที่เห็นไปข้างหน้าคือ นะครับ ครับพอพ้นโค้งนี้ไปก็จะเป็นเมืองรามบุรีเมืองของพระสวามีท่านนะครับ ครับเมื่อก่อนเนี่ยใช้เส้นทางจากเมืองรามบุรีเข้ามาวังแก้ว วังไผ่ของท่านเนี่ยที่เจ้าชายรามราชสร้างถวายตรงนี้เดิมเป็นเกาะนะครับ ตรงนี้เป็นเกาะและปัจจุบันตื้นเขินแล้วทางทิศตะวันตก นะครับก็ปัจจุบันก็เลยกลายเป็นท้องมังกรนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงท้องมังกรนะครับช่วงนี้ ช่วงท้องมังกรนะครับก็เป็นสถานที่ที่ ชาวจีนเขา ศรัทธาถือว่าเป็น สถานที่ที่เป็นมงคล เป็นมงคลนะครับท้องมังกรอุดมสมบูรณ์นะครับ ครับจุดบริเวณแห่งนี้นะครับ ครับผม ขออนุญาตเล่าให้แค่นี้ฟังก่อนนะครับ และติดตามนะครับ